พรุ่งนี้น้องมีแสดงไหนพี่ชัย
ไม่มีมั้งมันยังมียังเงียบอยู่เหม็นมีโปรแกรมนะ มีก็19เลยย่าไปพูดย่าไปนู่นเลย ไปนอนอยู่น้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองมันน่ะ
ที่ไหนอะ
นครนายกเงี้ย
อ๋อ นครนายกเลยใช่ไหม
ก็ไป 19อ่ะวัดอะไรนะวัดอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
เออ
อืม
อะไรรังสรรค์รังสรรค์หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
ใช่ไหม
ย่าก็ไปนอนในนครนายกก็ไปนอนบรรยากาศเขื่อนเขื่อนวชิรปราการก็ได้
อืม
<laughs> พานั่นไปช็อปไปฮันนีมูน
<chuckles> ไปกันอยู่แล้วนั่นแหละเคยไปกันตลอด เมื่อก่อนไปขายของกับลูกที่โน่นน่ะ
นครนายกเหรอ
เออ
แต่รู้น่าอยู่นะกลางค่ำกลางคืนอะไร
ใช่
แต่น้ำตกไม่น่าไปย่าอย่าไปนะ
เออน้ำฝนตอนนั้นฝนตกอ่ะเออฝนตอนนั้นไปขายของกับลูกอ่ะ
เดี๋ยวน้ำมันแรง น้ำเดี๋ยวเผื่อน้ำปงน้ำป่ามาย่
ใช่ใช่
าก็ไปหาเที่ยวที่มันแบบไม่มีน้ำเยอะอะ
จ้ะ
ไปนู่นไปเขาใหญ่เลยก็ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเจอช้างอีก
เออ เออไม่อะ <chuckles> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเที่ยวอะมุ่งไอ้ทำงาน
<laughs>
นั่นนะ
แล้วย่ามากี่วันนะรอบเนี้ย
รอบนี้ยังไม่รู้เลย ก็
อยู่ถึงสิ้นปีเลยป่ะ
ไม่ก่อนวันเกิดลูกต้องกลับ
อ๋อ
แล้วก็มีธุระทุกปีวันที่ 1
ย่าไปจอดนอนจอดพักย่าไปใส่นะไปย่านะ
ถอดหมด <chuckles>
เออย่าจะไปใส่นะย่า
แฟนอีกของแฟนอีก
อันตรายเยอะใช่
ใช่ใช่ ถึงว่างั้นเหรอเวลาเหมือนไปที่ไหนไอ้วิถอด
อืม ย่าถอดนะอย่าไปใส่ในบ้าน
ของแฟนอีกจ้าอ่า
เราไปจอดนอนบางทีเรามีเด็กมันอันตราย
ใช่ใช่ใช่อย่างงั้นเราคุยกับแฟนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนี้เงินหายากเนาะ
ใช่ยาก
นั่นนะใช่
บางทีแค่นิดเดียวแม่งยังฆ่ากันนะย่านะมันอันตรายมัน
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
อันตรายจากตัวเราเลยนะ
แล้วตัวเองเป็นคนชอบใส่อะเนาะวันนั้นมาเงินไม่พอขายไปแล้วก็นี่ไปซื้อใหม่เออไปซื้อใหม่เพิ่มอีกตั้ง2-3
เออ <laughs>
พันนู่น
มันใส่ได้แต่ว่าเวลาเราไปนอนไงย่า
ใช่ใช่ใช่เข้าใจจ้ะขอบคุณมากว่า
เรา
มันกลัวเนาะ
มันไว้ใจใครไม่ได้หรอกย่าทุกวัน่นี้
ใช
มันอันตรายไปหมดนะเด็กวัยรุ่นมันไม่รู้จักผู้ใหญ่แล้วทุกวันนี้
ใช่ ใช่
มันไม่เหมือนโบราณโบราณ
ใช่ค่ะ
โบราณนี่แม่งผู้ใหญ่คุยกันจะไปเดินก้มดูหลังแทบหักทุกวันนี้มันจะถีบเราหลบมันไม่ทันนะ
<chuckles> ขนาดที่จ้างขับรถไปส่งอะเนาะล็อกคออะเนาะ ล็อกคอเนาะที่เชียงใหม่อีกอะเนาะไอ้น้องน่ะน่าสงสารนะเนาะ พี่เขามารอดูน้องต้นข้าวไหมจองโต๊ะแล้วเหรอ มาดูน้องต้นข้าวไหม ใคร เหรออ๋อจ้ะ สมัยเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจอันนี้จะตายเนาะพี่ชัยเนาะ
ใช่ย่ามันไว้ใจใครไม่ได้ไงย่า
นั่นนะ
อันตรายกับเรา
ใช่ เงินหายาก
ใช่ เก็บไว้ดีๆย่าอย่าไปดันโตพอมันเห็นแล้วมันก็
จ้ะ ใช
ค่นตามเรากับคนเราไปโดยไม่รู้ตัวมันไม่รู้หรอกย่า
ใช่ใช่
เราระวังไม่ถูกหรอกไม่รู้จะระวังใครเราก็ไม่รู้ใครจะมายังไง
ใช่จ้ะ นั่นนะ วันนี้ลูกอันโทรมาถามละ แม่มากี่แม่จะกลับวันไหนอะลูกลืมว่าแม่ออกบ้านมาแล้ว <laughs> ลูกอาย่านะ
ถ้าไปจอดนอนก็ นอนใกล้ๆเซเว่นหน่อยอย่าย่าอย่าไปนอน
ค่ะ ใช่ใช่
มุมไกลมากนะ
จ้ะ เดี๋ยวนี้อันพีทีเขามีที่จอดให้เขามีที่พักมีกล้องมีอะไรหมดอะ มีพีที ลูกก็นี่อยู่ บรรยากาศตอนนี้ เริ่มจองโต๊ะกันแล้วจองโต๊ะ จองโต๊ะกันแล้วอันนั้นเอาไปล้อมอะไรนั่น <laughs> นั่นล้อมแล้ว ล้อมคนนั่งเหรอ ล้อมอะไร ฮะ หลังเวทีเหรออ๋อ อ๋อ ใช่ไหม ยูทูบเบอร์ได้อยู่ก้าเพราะจะวิ่งไปรอหนู <laughs> เออ
ได้อยู่เมื่อได้เขารู้กันอยู่
เราต้องไปรอหนูตรงโน้นนะคะ
เขากลัวคนนอกคนอะไรเข้าไปวุ่นวาย
เออ เออนะพี่ใหญ่วาเลนไทน์นะคะกำลังมาบางอ้อเนี่ย <laughs> พี่ใหญ่วาเลนไทน์ วงของพี่ใหญ่นะคะเป็นลูกของเจ้าของวงพี่ใหญ่ อืม ค่ะค่ะแอดย่าต้องถ่ายน้องค่ะ วันที่25ก่อนค่อยกลับเชียงรายใช่แอดย่ายังไม่กลับอะค่ะ ค่ะ แอดย่าว่าจะกลับวันที่ 28 นู่น
โอ้ยไวอันนี้5 โมงครึ่งแล้ว
ค่ะ วันที่วันมีอีกวันน้องไปไหนก่อนนะ
5 โมง 2 นาทีแล้วไวนะ19ย่า
19แล้วที่ไหนอีกอะ
19แล้วก็
20
20ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามี25มีแน่25 วัดท่ากระเบือด้านหน้าไปย่าน่ะอย่าเพิ่งกลับไปนะ
เออ เออ เออไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
สนุกนะย่าที่นั่นน่ะ
ใช่วันนั้นเนี่ยย่าก็ไปนั่นนะ ค่ะยังไม่กลับค่ะคุณ FC ขานะค่ะ
มาผิด
ค่ะมาแล้วคนสวยสวัสดีจ้า นี่ใครมานี่เอ่ยแล้วแม่ทองมีไหน
ไม่แดง
ค่ะ
แล้วไอ้โอ๊ตไอ้พี่ไอ้โอ๊ตไอ้
แล้วเดี๋ยวนี้เดินไปไหนมาหากันก่อน
ต้าไม่สบายไม่ใช่เหรอ หมาป่ะ
โอ้ แล้วพี่แดงนะคะพี่แดงมาแล้วนะคะ นี่นะคะมีสระบุรี สระบุรีงานอีกงานสระบุรีวันที่เท่าไหร่คะคุณ FC นะคะ สระบุรี วันนั้นย่าก็ไปนะสระบุรีอ่ะ สระบุรีวันไหน ค่ะ เอาป้ายสอนสุพรรณขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เออขึ้นนี่ป้ายสอนสุพรรณขึ้นนี่ใช่ค่ะ ค่ะแอดย่าสวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะ ใช่ค่ะ เขาเป็นพี่น้องกันอันนี้วงของพี่พ่อของพี่ใหญ่พี่ใหญ่วาเลนไทน์นะคะค่ะคุณกฤษค่ะ คุณแอ้นะคะใช่ป้ายสอนสุพรรณขึ้นแล้วนะคะเขาเป็นพี่น้องกัน โอ้ยแม่มานะคะ นี่นะคะแม่มาจองโต๊ะแล้วนะคะ ว่าแล้วโต๊ะไม่พอแล้ว โต๊ะไม่พอแล้ว
บอกไม่แดงว่าเราจองโต๊ะไปแล้วเขาไม่ฟังเสียง
อ๋อไม่แดงนะแม่แดงเขามาหลายคนเขาจองเพิ่ม
เพราะจริงๆแล้วเราจองไว้ กันแค่สองคน
เออใช่ ไอ้คุณสาอีกสามแล้วเออเออ จ้ะ จ้ะ ค่ะแอดย่ามากี่วันนะคะว่าจะหลายวันอยู่นะคะคุณ FC นะคะว้าวุ่นแล้วทีนี้คนมาจองโต๊ะกันเต็มแล้วพี่ดีนะคะที่เราจองก่อน นะคะ <laughs> มาจองโต๊ะ <laughs> รีบจองกันแล้วดีค่ะ FC นะคะ สบายแล้วพี่ ใช่ น้องแมงยังอยู่ตรงไหนอยู่ไม่รู้อะพี่ ตอนนี้นะคะคนมาจองโต๊ะกันตรึมเลยนะจ๊ะ
ขอบพระคุณพี่จันหอมนะครับ
ค่ะ ค่ะแอดย่าค่ะมาหลายวันอยู่ค่ะคุณ FC บรรยากาศหน้าเวที